เมืองเล็กๆริมชายฝั่ง ที่ดูเหมือนเรียบง่ายแต่กลับเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ยากจะอธิบาย ความรู้สึกบางอย่าง มันยังไม่จางหาย เหมือนใจยังติดอยู่ตรงนั้น มันค้างคา เหมือนมีบางมุมที่ยังไม่ได้เห็น บางรอยยิ้มที่ยังไม่ได้เก็บไว้ในความทรงจำครั้งนี้เลยต้องกลับมาอีกครั้งกลับมาเพื่อมองให้ลึกกว่าเดิมสัมผัสให้ชัดกว่าเดิมไม่ใช่แค่เพื่อเที่ยวแต่เพื่อปิดบทหนึ่งที่ยังเขียนไม่จบกับที่นี่สมุทรสาคร
จุดชมวิวนี่คือสะพานแดง
พอเราเดินเข้ามานะครับ เราจะเจอ ป้ายจุดเช็คอินนะครับ ตรงข้างหน้าจะเป็นที่สำหรับซื้อปูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลี้ยวไปทางขวาก่อนนะครับก่อนที่จะไปชมหาดกันนะครับไปทางนี้ก่อนครับ
อ่าหยอดตู้ได้เลยจ้ะแล้วแต่จะบริจาคนะจ๊ะ
วันนี้ Idinsoi6 พาทุกคนมาอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ พาทุกคนมาชม ธรรมชาติของป่าโกงกางและมาชมความมหัศจรรย์ ที่ทะเลแถวนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยมีหาดทรายนะครับจะพาทุกคนมาพิสูจน์ดูว่า มันเป็นหาดทรายหรือเป็นอะไรกันแน่ครับ มันเป็นอะไรที่ยังค้างคาใจอยู่นะครับของจังหวัดสมุทรสาครที่ผมยัง มา หลายครั้งแล้วครับแต่ยังมาไม่ ไม่ครบนะครับวันนี้จะพาทุกคน มาอีกทีพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่า จังหวัดจังหวัดสมุทรสาครมีอะไรดีครับ นี่เป็นเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับ แดดก็ค่อนข้างร้อนครับแต่ บรรยากาศในป่าชายเลน โกงกางนะครับค่อนข้างจะเย็นสบายครับ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับมาปล่อยปู และมาชมธรรมชาติครับเพราะว่าเป็นวันหยุด หยุดยาวนะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับ นักนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างหนาตาครับวันนี้ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่เป็นบรรยากาศอีกด้านหนึ่งนะครับของป่าโกงกางของ สถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมบรรยากาศของ ป่าโกงกางไปเรื่อยๆนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนนะครับถึงจะเป็นเวลาบ่าย หลังจากเราเดินไป เที่ยวชมป่าโกงกางทางฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปดู พิสูจน์ หาดอันนากันนะครับหาดลึกลับของที่นี่นะครับ ว่ามันจะมีความพิเศษยังไงครับเดี๋ยวพาทุกคนไปชมนะครับน่าจะเป็นทางฝั่งโน้นนะครับ ไปกันเลยครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับนักท่องเที่ยวมา ปล่อยปูทำบุญกันจำนวนมากครับ นี่จะเป็น จุดที่เตรียมไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวปล่อยปูนะครับจะเป็นสไลเดอร์ครับ
ไม่รู้มีตัวเอง มา มาทำน้องไงหลัง
กลับมาจากฝั่ง ทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวพาทุกคนเดิน อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นที่ทางไปเที่ยวหาดลับของ สถานที่แห่งนี้นะครับหาดอันนาครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมไปเลยครับ นักท่องเที่ยวก็มาปล่อยปูเป็นจำนวนมากนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
เดินหนีข้างหลังเงี้ยเหรอ
เดินมาตามทางเดินของป่าโกงกางเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยมาครับ เดินมาเรื่อยๆ อากาศก็ ค่อนข้างเย็นสบายนะครับสำหรับ บรรยากาศช่วงบ่ายตอนนี้ อยู่ภายในบริเวณ ป่าโกงกางแห่งนี้ มันก็อากาศเย็นดีครับ ไม่ร้อน เดินสบายๆ ไม่รีบครับ แต่ที่จริงก็น่าจะร้อนอยู่ครับ แนะนำให้ทุกคนที่จะมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ก็ ควรจะมีหมวกมาด้วยนะครับ เพราะบางที่ก็ต้องเดิน ผ่านแดดที่ไม่มีร่ม ป่าโกงกางนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินขึ้นไปชมตรงนี้ก่อนครับ แข็งแรงครับ ชมแนว ชายฝั่งครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ชายฝั่งแถบๆใกล้ๆกรุงเทพครับ จะไม่ค่อยมี จะไม่มีเลยครับ ที่ เป็นหาดทรายนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ดูว่าทำไม ที่หาด อันนาแห่งนี้ถึง มีทราย เป็นหาดลึกลับที่ไม่ค่อยมีคน ได้พูดถึงมากนัก ส่วนมาก เขาจะ ที่เป็นหาดทรายเม็ดแรกก็อยู่ที่เพชรบุรีนะครับ ค่อนข้างเย็นสบายนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ แนะนำถ้าใครมีเวลาว่างครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ครับ ดูครับ เดินไปกันต่อครับ ยังไม่เจอ หาดอันนาเลยครับ ตอนนี้ อากาศร่มรื่นมากครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตามทางเดิน ครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมี ป่าโกงกางเท่าไหร่ครับ อากาศก็จะ ร้อนนิดหนึ่งครับ มีแดด ตอนนี้เราก็มาถึงหาดอันนาแล้วนะครับทุกคน สังเกตง่ายครับเราเดินมาจะมาเจอศาลา เดินมาให้สุดทางนะครับ เจอศาลาแล้วก็เจอ ชายฝั่งทะเล นี่ครับเป็นทางลงไปยังหาดลึกลับ หรือหาดอันนานะครับ ทางเดินจะเป็นแผ่นไม้ ให้เดินไปก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดหนึ่งครับเดินก็ระวังครับ เดินเรื่อยๆครับเดินระวังค่อยๆเดิน วันนี้น้ำค่อนข้างลงเยอะนะครับ ดูครับ ทางเดิน ดูมองเห็นแล้วนะครับ ผู้คนส่วนมากจะมาปล่อยปูแล้วก็กลับกันครับไม่ค่อยได้เข้ามาเที่ยว จุดภายในเท่าไหร่นะครับ จากที่ผมสังเกตมา แต่คนที่มาปองตรงที่ปล่อยปูเยอะมากครับนักท่องเที่ยว ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ผมต้องการจะมาที่นี่เพราะว่าจะมาดูว่า ทำไมถึงเกิดเป็นหาดทรายได้ที่นี่ครับ เพราะว่าทะเลแถบนี้ส่วนมากจะเป็น ป่าชายเลนทั้งนั้นครับ พาทุกคนเดินมาถึงแล้วนะครับ นี่เป็นหาด ลึกลับ เราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับหาดอันนา เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มา ดูสถานที่แห่งนี้ จากการที่เดิน ดูนะครับ มันจะเป็นเหมือนสุสานหอยมากกว่าครับเป็น เป็นหอยเปลือกหอยที่ ผ่านการสะสมมาเป็นเวลานานนะครับดูสังเกตจาก พื้นดินพื้นอะไรนะครับ มันเหมือน การทับถมของเปลือกหอยนะครับ ทรายมีอยู่นิดเดียวครับแต่ส่วนมากจะเป็นเปลือกหอย ใครมาไม่ถูกเดินมาจนสุดทางจะมีศาลาอยู่ตรงโน้นนะครับ แต่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับตามแนวนี้ เราเดินมาสุดทางจะเจอกับ นี่แหละครับหาดอันนาครับ เป็นสถานที่ที่ Amazing แห่งหนึ่งนะครับที่ แถวจังหวัดสมุทรสาครจะมีชายหาดแบบนี้ ส่วนมากจะเป็นเปลือกหอย ที่ทับถมกันมานานครับเป็นเวลานาน เลยกลายเป็น คล้ายๆเป็นชายหาด เล็กๆบริเวณแห่งนี้ครับบริเวณชายหาดอันนา จะเป็นเปลือกหอยที่ทับถมกันมาครับ เพราะธรรมชาติของทะเลแถบนี้จะเป็นป่าชายเลนทั้งหมดนะครับ ที่เกิดเป็นชายหาดเล็กๆแห่งนี้ก็คงจะเป็นเพราะ เปลือกหอยที่ผ่านการทับถมมาเป็นเวลานาน ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชายหาดลึกลับหาดอันนาแห่งนี้นะครับ จากการที่เดินสำรวจดู ก็เป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่งครับที่ ทะเลแถบนี้แถบสมุทรสาครแถบสมุทรปราการ จะมี เป็นหาดแบบนี้ แต่จากการที่เดิน ดูนะครับ มันเหมือนเป็นการทับถมของเปลือกหอยนะครับ บริเวณนี้ที่ทำให้เกิดเป็น ชายหาดเล็กๆเข้ามานะครับ ทรายจะมีส่วนน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นการทับถมของเปลือกหอยนะครับ ดูครับ ใครยังไม่เคยมาเที่ยวก็มากันได้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ถึงแล้วจ้า ใจไหม ไม่รู้ ไม่เคยมา วันนี้เข้าชมฟรีนะครับไม่เสียค่าบริการนะครับ สำหรับอควาเรียม สมุทรสาคร ถ่ายเร็ว วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผู้คนเยอะแยะมากครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ คนเยอะมากครับ ดูครับ พาทุกคนมาดูเต่า บ่อเต่านะครับเต่าทะเลกันภายในศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครนะครับ ดูครับน้องเต่าครับ วันนี้เป็นวันหยุดคนค่อนข้างเยอะมากครับ ว่างๆพาบุตรหลานมาดูได้นะครับที่สมุทรสาครอควาเรียมครับ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร สมุทรสาคร เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชุมชน และเรื่องราวมากมาย แต่ยังมีบางมุมที่ยังคงทิ้งเรื่องราวไว้ในใจ ปัญหาหลายอย่างก็ยังไม่ได้รับคำตอบ และบางเรื่องก็ยังไม่ถึงบทสรุป อย่าลืมติดตามต่อไปในคลิปหน้า แล้วคุณจะได้เห็นอีกด้านของจังหวัดสมุทรสาคร